นี่พันธุ์อะไรเนี่ยมันมันไม่กลัวมันกินแขนหรือไง มันนี่พันธุ์อะไรรู้รู้รู้จักพันธุ์ไหม
เนี่ยเป็นพวก
สวัสดีครับกลับมาพบกับฟ้าลั่นอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะเกาะติดหรือติดตามหลวงพ่อมหาน้อยซึ่งท่านกำลังจะเตรียมตัวไป ไถ่ชีวิตโคไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงการไถ่ชีวิตโคเดี๋ยวไปรับชมด้วยกันนะครับผมไป นี่มาถึงแล้วท่านผู้ชม โควัวควายนะครับที่หลวงพ่อท่านจะมาไถ่นะครับนี่นี่เยอะมากยังไม่รู้เลยว่าตัวไหนนะครับผม วัว
ม้า
ม้าหรือลาเนี่ยลา
ม้า อะไรวะ
เนี่ยม้าเหรอ
ม้า
เนี่ย ผม
ลูกมันเนี่ย
ผมเข้าไปแล้วจะโดนดีดไหมวะ
โอ้ยขนาดวัวไม่กล้าเข้าคิดเอาอ่ะ
เอาใช่ไหม
เอาเข้าใกล้ไม่เป็นไร
อ๋อนั่นนั่นม้าม้าหรือลา
ขับเดินมา ม้าม้าน้อย
ม้าใช่ไหมลูกม้า
นั่นแม่มัน
อ๋อใช่เลยผมว่าลาเปล่าเนี่ย
มันเป็น
มามามาคนละพันสายพันธุ์ไหน
มันเป็นไอ้ม้าม้าม้าบ้านเรา
ม้าแคะวะ ม้าบ้าผมนึกว่าลานะท่านผู้ชมเพราะว่ามันตัวเล็กมากๆเห็นไหมอร่อยไหมครับท่านดูน้ำตาไหลโอ้โหดูดูน้ำตาไหลท่านผู้ชม
ม้าม้าเก็บ
น่าสงสารมาก
ที่หลายอะไร
อย่าเพิ่งดีดเด้อ นี่ครับไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่านจะมาไถ่ชีวิตโคจะไถ่ตัวไหนยังไม่รู้เลยนะเดี๋ยวรอดู
คู่ละหกหมื่นห้าเลยนะ
ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าของวัวควายนะครับ
กับเถ้าแก่น้อย
น้องเท่าแก่น้อยนี่อายุเท่าไหร่นี่เรียนอยู่มไหนแล้วครับ
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งแล้ววันเสาร์ดูนี่เก่งมากๆวันเสาร์ก็มาช่วยพ่อช่วยแม่ ให้อาหารใช่ไหมทำอะไรนี่ตอนนี้กำลังทำอะไร
ใช่หัวหารค่ะ
ให้หัวอาหารทำยังไงเอาทำให้พี่ดูหน่อย เออ เฮ้ยไม่หายากมากในยุคสมัยนี้ดูดิวันหยุดก็ให้มาให้อาหารวัว นี่เขาให้อย่างนี้ใช่ไหมให้ให้เวลาไหนบ้าง
ให้เช้ากับเย็น
ให้เช้ากับเย็นเลยนะ พอให้เสร็จหนูไปทำอะไร
ก็ไปทำการบ้าน
ไปทำการบ้านโอ้โหสุดยอดท่านผู้ชม <laughs> นี่พันธุ์อะไรเนี่ยมันมันไม่กลัวมันกินแขนหรือไง มันนี่พันธุ์อะไรรู้รู้รู้จักพันธุ์ไหม
เนี่ยเป็นพวกโบ๊ทผสมบางพันโอ้
โบ๊ทผสมบาร์มันโอ้โหรู้ด้วย คือในในในฟาร์มวัวของเรานี่มีมีกี่สายพันธุ์
โอ้โห
โอ้โห
อืม เยอะ
เยอะเยอะมีเยอะเอาเป็นว่ามีเยอะน้องบอกว่ามีเยอะแล้วไอ้ตัวเหมือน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 ม้านั่นใช่ตัวอะไรลาหรือม้า
ม้า
ม้านะเป็นม้าตัวเล็กม้าไก่พันธุ์ดูน้องเขาน่ารักมากวันหยุดก็มาให้อาหารวัวควายนะครับพอทำเสร็จก็จะไปทำการบ้านต่อว่างั้น เรียนอยู่โรงเรียนไหนน้อง
ลานทรายรัชดา
โอ้เรียนอยู่โรงเรียนละหานทรายรัชดาด้วย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชม รูปหล่อด้วยดู โอ้ เนี่ยเดี๋ยวไปดูหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อกำลังจะมาเลือกว่าอ่าวัวตัวไหนที่หลวงพ่อจะต้องการไถ่ไปนะครับผู้ชม
อย่าแบบให้มันแบบ ทายมากหน่อยก่อน จบงานคืออย่างไร ตามหลังมากเลย คือว่าโคที่เราไถ่ไปแล้วก็แบบให้มันอย่ามีความแตกต่างกันมากนะ
อุ้ย ตัวนี้ใหญ่มากๆท่านผู้ชมใหญ่มาก
ใช่มันจะเป็นมันราคาที่ว่าเสมอนะพระอาจารย์จะไม่มีตอนนี้คือวัวมันราคามันขึ้นนะครับอ๋อครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ผมซื้อมานี่มันก็จะเป็นราคาที่แบบ ลงเชือด มันไม่ใช่ราคาที่แบบเป็น
แล้วไปให้ชาวนาญาติโยมเลี้ยงว่าเลี้ยงโคของเรานั้นดีไหม
เสร็จแล้ว ผมก็จะมาถ่ายเป็นภาพนิ่งเบื้องหลัง
และโคยังอยู่สบายดีไหมโยมเอาโคเราไปทำอะไรถ้านำโคเราไปฆ่าก็แสดงว่าผิด ผิดข้อกำหนดของเราในการไถ่ชีวิตโคถ้านำโคของเราไปขายอันนี้โยมก็ผิดระเบียบ ผิด
นี่ ได้แล้วครับท่านผู้ชมหลวงพ่อได้วัวแล้ว ราคาก็ อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ เข้าไปติดตามรับชมในช่องของหลวงพ่อมหาน้อยได้นะครับผม ติดตามท่านได้ท่านจะชอบไปไถ่ชีวิตโคหรือทำบุญแบบเนี้ยลักษณะเนี้ยนะครับ ผมฟ้าลั่นก็จะมาเก็บบรรยากาศเบื้องหลังหรือถ่ายบรรยากาศวิถีชีวิตของหลวงพ่อมหาน้อยนะครับนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมฟ้าลั่นก็ประมาณนี้ประมาณนี้พามาดูบรรยากาศ วิถีชีวิตของหลวงพ่อมหาน้อยสวัสดีครับผม